สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ลุ้นใจหายใจคว่ำใช่ไหม การที่ซาลิเย่นะคะจะเข้ารอบ แปด ทีมได้ คือต้องชนะ nilufer นะคะ สามต่อศูนย์ หรือ สามต่อหนึ่ง เซตเท่านั้นค่ะ เพื่อเก็บ สาม แต้มเต็มนะคะ เซตแรกเนี่ยแอบเสียดายนะคะ ลิล่าเนี่ยรับบทสาวย้ำ ย้ำบุ๋มบิ๋มเวอร์ จนโดนจับบล็อกรัวๆนะคะ แต่ทีมนะคะก็ยังไม่หมดกำลังใจค่ะ เซตสองนะคะก็ชนะสวยๆไม่ต้องลุ้นนะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ค่ะ เซตสามนะคะ บุ๋มบิ๋มเนี่ย up skill ทองนะคะ โดนเสิร์ฟจี้แต่ก็เอาตัวรอดได้ค่ะ เกมบุกปังนะคะ ตบปิดเซตตบปิดเซตที่สามไปค่ะ เกือบไม่รอด เพราะตอนแรกเนี่ยตามอยู่ตลอด รับบทนางปาดท้ายเซตนะคะ เซตสี่เนี่ยใจหายใจคว่ำกันต่อนะ แต่สามเมตรบุ๋มบิ๋มคือปังมาก ลิล่านะคะ มั่นใจจ่ายรัวๆเลย โค้ชนะคะ แก้เกมดีค่ะ ปิดหัวเสาใช่ไหม จ่ายสามเมตรรัวๆ และบุ๋มบิ๋มนะคะทำได้ บินมาตบสวยๆเลย เรามาดูสถิติเกมนี้ของบุ๋มบิ๋มกันดีกว่าค่ะ โดยบุ๋มบิ๋มนะคะทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้มค่ะ รอง top score จากคิมเบอร์รี่นะคะ ที่ทำไป ยี่สิบสอง แต้มค่ะ ห่างกันแต้มเดียวเอง แบกบอลแรกนะคะ ไปถึง สี่สิบเจ็ด ลูก แต่เปอร์เซ็นต์การรับดีมากค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าทุกคนเลยนะคะ รับดีเยี่ยมอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปอร์เซ็นต์การบุกนะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดนปิดโดนบล็อกบ้าง แต่ก็ทำได้ดีค่ะ ทวงคืนตำแหน่ง top ห้า best scorer นะคะ ซึ่งการแข่งถ้วยคูป้าเนี่ย มีการดู best best scorer สองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยดูจากจำนวนแต้มที่ได้ต่อเซตที่เล่นค่ะ บุ๋มบิ๋มได้ ห้า นะคะ อยู่ top ห้า ขณะนี้ค่ะ และดูจากการทำแต้มสูงสุดนะคะ รวมทุกแมตช์ค่ะ บุ๋มบิ๋มทำไป ห้าสิบ แต้มนะคะ จาก สาม เกม สิบ เซตค่ะ ส่วนเปอร์เซ็นต์การรับ reception นะคะ สวยๆ ไม่เป็นรองใครค่ะ ติดอันดับที่ หก นะคะ ได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะคะ เทียบเท่าลิฟคนหนึ่งเลย สาม เกมนะคะ รับเสิร์ฟไปแล้ว แปดสิบเอ็ด ลูก เยอะสุดในทุกคนค่ะ แต่บุ๋มบิ๋มของเรานะคะกำลัง up skill ทองค่ะ จี้มาตบกลับ หลังจากนี้นะคะ น้องจะโดนจี้จากทุกทีมค่ะ แต่เรานะคะเชื่อมั่นว่าบุ๋มบิ๋มจะพัฒนาขึ้นมากอย่างแน่นอนค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ